สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่ในรถ TOYOTA VIOS ปี 2013 ค่ะ วันนี้เข้ามาอัปเกรดนะคะ เป็นในส่วนของตัวจอ Android นี่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสเปค RAM 4 ค่ะ ROM 32 จอภาพแบบ QLED อยากได้แอปอะไรเพิ่มเติมค่ะ เข้าดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้เลยจากใน Google Play Store แบบนี้นะคะ หรือว่า ตัว Google Map นะก็สามารถสั่งงานได้ด้วยเสียงด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองใช้ Lotus บางกะปิ ระบบนะคะก็จะประมวลผลให้แบบนี้เลยเดี๋ยวลองกด เดินทางนะคะ สะดวกสบายมากเลยนะคะใช้งานได้แบบนี้เลย
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปตามถนนพัฒนาการเข้าสู่ซอยอ่อนนุช 70/1 แยก 2
ในส่วนของตัวแอป YouTube นะคะ แอป YouTube ก็สามารถใช้งานได้เช่นกัน นี่ สีสวยแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ลูกค้านะคะยังอัปเกรดค่ะ เป็นในส่วนของตัวกล้องถอยหลังนะคะ เลือกเป็นกล้องแบบ HD นะคะนี่ภาพแบบนี้เลย ตัวแอปพลิเคชันนะคะ สามารถแบ่งเล่นใช้งานคู่กันนะคะ ได้ 2 หน้าจอพร้อมๆกันได้อีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว YouTube นะคะ ใช้งานคู่กันกับ Google Map แบบนี้ได้เลยนะคะ หากใครนะคะที่สนใจอยากอัปเกรดเป็นในส่วนของตัวจอ Android นะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ที่ร้าน JSPRO นะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ